นะหลักหน่วยกับหลักร้อย นะทุกคนช่วยหน่วยรัฐบาลตัวไหนมาแรงท่านจะแทงไปแล้วล่ะหลายๆคน นะ เพราะว่าชุดนี้นั่นเก้าเจ็ดอันอีกแล้วอันทุกงวด <laughs> เดี๋ยวนะเจ็ดห้าเดี๋ยวนะเจ็ดมันน่าจะ ไม่มาแล้วมั้งเพราะว่าหมดรอบของมันมามาหลายงวดแล้ว งวดเมื่อกี้มันมามาล่างแล้ว อืม ถ้าอาจจะเป็นไปได้น่องมาได้ก็คือหลัก หลักหน่วยนะครับมันเป็นไปได้แค่หลักหน่วย แต่หลักสิบ ผมเป็นไปได้ยากอยู่ ถ้าเป็นหลักหน่วยมาได้ หลักหน่วยกับหลักร้อยเนี่ยมาได้ นะครับ หลักร้อยเนี่ยโอเคเปอร์เซ็นต์สูงอยู่หลักร้อย เนี่ยจะได้เห็นกันเนาะ หลักร้อยนี่เป็นไปได้นะครับ หลักร้อย เก้าสี่ปิดเลยค่ะ <laughs> นี่แหละตัว ตัวจะได้ตังค์นะครับอาจารย์ถึงบอกว่าที่ให้ดูที่ไลฟ์นะใครอยากได้ตัวที่อาจารย์วงกลมให้ไปอยู่ในห้อง เดี๋ยวตัวไหนที่เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวที่วงกลมให้ทุกคนดู <laughs> ที่เน้นๆให้ในห้องนะฮะนะ ทุกคนเจ็ดน่าจะมาหลักหน่วยบน มันเป็นไปได้คือหลักหน่วยนะครับนะหลักหน่วยกับหลักร้อย ลองดู นะพอใบฟ้ามันได้หลัก หลักหน่วย สูตรของอาจารย์เนี่ยมันได้หลักร้อยเจ็ด เพราะนั้นหลักร้อยอาจารย์ตัวที่เด่นงวดเมื่อกี้ เด่นหลักร้อยเจ็ดอาจารย์ถึงไปสามหางให้หลักร้อยไปสองหางหางมันมาเจ็ดหกหนึ่ง งวดนี้มันได้อยู่แต่ว่าตัวที่เด่นกว่าเจ็ดยังมีอีกตัวที่มัน เด่นของเจ็ดหลักร้อยงวดที่ผ่านมาคือตัวไหนที่จะได้เห็นกันนะครับหลักร้อยนี่ถือว่าเดินดีนะ จริงไม่อั้นละครับเพราะว่าวงคุณจุฑารัตน์เราต้องวางแผนนะครับในการที่จะเล่นอ่ะทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทย นะจะเริ่มวิเคราะห์ให้ดูนะครับมารัฐบาลไทย เดี๋ยวจะให้ดูชุดเอาก่อนกาฬสินธุ์นะที่อาจารย์เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์วงกลมให้ตัวไหนนะครับนะประจำงวดวันที่สิบสองธันวาคมนะทำไมมันจะไม่อั้นล่ะครับเพราะว่าวงกลมให้สมาชิกอ่ะ นี้ เล่นง่ายด้วยนะครับที่ให้หาลอตเตอรี่เพราะว่าเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะเก้าเนี่ยนะครับของสูตรของอาจารย์ นะ นะครับนะถ้าอยู่ในห้องอาจารย์มันก็จะเปรียบเทียบได้นิดหนึ่ง จะได้เป็นตัวเน้นที่ว่ามันไม่รับ นี่คือเก้านะและที่อาจารย์วงกลมให้ในห้องไลน์ตั้งแต่ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ทำไมนะมันถึงอั้นเนี่ยก็คือตัวเน้นเนี่ยนะครับ อาจารย์เน้นให้ไปสามหาง เนี่ยให้ อย่างนี้อ่ะตัว ถูกต้องไหมครับที่เขาไม่รับอยู่ในห้องอาจารย์ไหม อ่าอันนี้แหละครับอาจารย์เน้นให้สามหาง นะ แต่ให้หนักนะครับไม่ใช่ว่าให้ตัดส่วนที่เหลือออกนะมันก็เป็นไปได้ทั้งเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหนึ่ง แต่ที่วงกลมนี้ นะคือให้เล่นมากกว่าเพื่อนเท่านั้นเองนะวิธีเล่นไม่ใช่เป็นตัด นะครับ และจะให้ดูชุดรวยนะครับ ส่วนมากชุดรวยก็คือตัวตัวเด็ดกับที่ตัวอาจารย์เน้น นะครับทุกคนพร้อมหรือยังชุดรวย ชุดรวยก็ไม่พลาดนะครับส่วนมากก็ เนี่ยมีงวดเมื่อกี้หลักสิบไม่เข้านะเข้ามาหลักร้อยกับหลักหน่วยงวดก่อนนะ มันจะมันจะชนกับล่างห้าเก้าตรงๆของอาจารย์ ครับอ่ะต่อไปชุดรวยรัฐบาลนะครับก็คือชุด สามตัว มันตรงกันไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ ที่ให้วงกลมนะก็คือตัวนี้แหละครับอ่ะเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า หลักร้อยนะครับ คือสองนะเห็นเอามาสองหางเห็นไหม อ่าเจ็ดนะมันก็ได้เหมือนกันเพราะว่างวดเมื่อกี้เจ็ดมันมาหลักร้อยเพราะนั้นเจ็ดมันเป็นไปได้ที่จะเป็นหลักร้อยและหลักหน่วยของตัวอื่น นะถ้าเป็นสูตรหลักร้อยเดินนะก็จะเป็นตัวสองนะครับ นะสูตรตัวหลักร้อยเจ็ดงวดที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ นะ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของอาจารย์คือเจ็ดอาจารย์ถึงให้หลักร้อยไปสองหาง นะใครจำได้ก็ไปดูย้อนหลัง อันนี้หลักร้อยเป็นสอง นะครับพายอยู่ตรงนี้ มันไม่มาตรงก็มาโต๊ดเท่านั้นนะเห็นไหมอาจารย์ล้อมล้อมคอกไว้แล้ว อ่าถ้าไม่มาหลักร้อยก็จะมาหลักหน่วยของตัวนี้ตัวแรกเออก็จะมาเข้าตัวนี้ อ่านอกนั้นก็ไปตามส ของมันนะครับ พอมองออกเนาะ นะครับอันนี้คือชุดรวยเห็นไหม เจอไหมครับเจอปิดไหม ที่เขาไม่รับถูกต้องไหม เพราะอาจารย์วงกลมให้สมาชิกไปแทงเขาก็จะแทงตัวเดียวกัน มันเขาถึงไม่รับไง นะถ้าอยู่อยู่ในห้องของอาจารย์อาจารย์ก็จะให้วันที่เขาก่อนเขาจะเปิดว่า เปิดพรุ่งนี้เราให้ตั้งแต่กลางคืนไว้แล้วเตรียม เครดิตไว้แล้วนะ นะจัดครบชุดรวยจัดครบค่ะคุณดารณีเห็นไหม นะทุกคนเขาทำไม ไม่เจอเลขอั้นเพราะว่ามีการวางแผนโดยเฉพาะคนอยู่ในห้องของอาจารย์ก็จะพาทำแบบนี้ และอาจารย์ก็พาเล่นนะครับแทงด้วย นะอาจารย์คาดหวังนะครับ ก็ทำลักษณะนี้ไม่เคยประสบปัญหากับเลขเลขอั้นนะครับถึงจะอั้นก็ไม่มีผล อั้นไปเถอะเพราะเราเล่นไปแล้ว <laughs> ไม่มีผลนะครับไม่มีผลอั้นไปเถอะนะเพราะเราอิ่มแล้วเท่านั้นแหละนะ พอแล้ว ลอตเตอรี่ก็จัดไปหมดแล้วนะนะครับ เลขสามตัวก็จัดไปหมดแล้วเลขสองตัวก็จัดไปหมดแล้วนะครับประมาณนี้และที่ และจะให้ดูเมื่อกี้ชุดรวยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับใบฟ้ามันจะชนกันไหมถ้าใบฟ้าเนี่ย นะมันก็จะไปชนหลายสำนักเพราะใบฟ้าเนี่ยอาจารย์ให้เด่นอยู่สองตัวคือสี่และเก้านะเดี๋ยวก็เทียบชนเอาเนาะ เห็นไหม ถ้ามันชนมันก็จะเป็นชนตัวสี่เก้ากับเก้าห้าของอาจารย์เห็นไหมมันก็เป็นตัวเดียวกันตัวนี้ ถ้ามันมาหลักหน่วยเจ็ดก็จะมาเจอตัวนี้ ถูกไหมครับ ถ้าสี่เข้าวินมันก็จะมาตัวภายนี้ อันนี้เป็นคนละสูตรนะครับ มันเป็นคนละสูตรกัน มันเด่นคนละอย่าง เราไม่จะไม่ไม่กล้าที่จะตัด แล้วก็เอามาประมวลผลกัน นะของไฟฟ้าถ้ามันมาบางทีมันก็มาสามตัวโต๊ดนะครับ นะถ้าดูย้อนหลังนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าเทียบเคียงนะประมาณนี้เนาะ อย่าไปหลงนะครับไอ้กรกระถินนี่เขียนลายมือยานะครับไม่ว่าจะเป็นถล่มเจ้ามือก็ดี นะเม็ดเดียวก็ดีนะไม่ใช่ของอาจารย์แต่เดิมทีเนี่ยทุกคนอาจจะจำได้ว่าอาจารย์เป็นคนเขียนนะอาจารย์ไม่ทำมาตั้งแต่ปี ทุกๆแนวทางก่อน นะครับแอด นำหน้า กรแปดแปดแปดนะครับ C O R N แปดแปดหรือแอดกรกาฬสินธุ์ศูนย์สองนะครับไปตามนี้แหละไม่ต้องไปออกไม่ได้เสียค่าเช่าพื้นที่ไม่ได้อยู่แช่อยู่นั่นแหละปิดเสียงไว้ไม่เล่นไม่อะไรก็อยู่รอนะครับบางคน พอประกาศผลรัฐบาลอาจารย์หลุดก็เด้งออกถามนะ แต่ หวยหุ้นนะครับเขาได้ทุกวันแหละนะครับ